งานบุญ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2559 ให้ทุกท่านณที่นี้ เป็นหนึ่งในความทรงจำในความม่วนซื่นโฮแซวณแผ่นดินอีสานบ้านเฮา
มวนเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ใช่
โอ้
ไว้
โอ้นอ
อย่ายืนนะคะมันบัง
ปรบมือต้อนรับครับ เต๋าภูสินทร์ครับ พระเอกจากภาพยนตร์เรื่อง อ้อมกอดเขมราฐ
ได้ละ
น้องเป็นศิษย์เก่าเบญจมมหาราชนะคะนักเรียนในกิจกรรมโปงลางเบญจมมหาราชค่ะ เชิญชวนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะร่วมสนุกกับเรานะคะได้เลยค่ะ
ห้องดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา
ท่านที่ลุกขึ้นมามีส่วนร่วมขอให้ท่านโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ
ตกยามฟ้าหงทวนทวนเขียดโบ เขียดหาคำเมืองหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา
เอ้า แค่ปรบมือก็มีโชคแล้วครับ
สาย
เอ้าขอจังหวะหน่อยครับขอจังหวะมือหน่อย เอ้า
ยาติดกับแก
อีสานบ้านเฮาครับ
เขียวตะการ
การแสดงวันนี้นะครับ
เสร็จจาก
คอนเซปต์เราม่วนซื่นหัวแซวครับ
ตามคณะ
เอ้า
ลุงแจงขอคุณครูตื่นเช้าตัวรีบออกหา เร่งรถไถหุดนารีบนำฟ้า
ท่านที่ปรบมือให้จังหวะตลอดเพลงนะครับขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
อ้าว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 
อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า
ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ใส่เสื้อขาวอยู่ตรงกับผู้บรรยายนะครับ รำสวยมากเอ้าขอให้โชคดีครับ
โอนอโอโอนอ
เจ้า
โอโอนอโอนอโอ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอบโอบกล่อมหลับนาเอาผักเมฆผักกระเดาผักกระโดดและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยหรือน้องกันเหือดอายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าลืมพายน้ำวาย
มีท่านผู้ชมจากใต้ป้ายเอเชียนะครับแอร์เอเชียโบกไม้โบกมือ
จะกลับกลายบ่าวสาวใดเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุ้มลุงตุ้มกะแลงกะแลลงตรงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อมาเด้อมาซอยกันก่อน
จากอำนาจเจริญหรือเปล่าไม่ใช่ ใช่นะครับ ขอบคุณครับ
สารน้อ
ที่ได้มาสนับสนุนงานในเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ง บ้านของ เฮา
อย่าหยุดนะครับมืออย่าหยุดครับมือไปไหน
ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมขอกราบขอบพระคุณศิลปินรับเชิญของเราในมื้อนี้นะครับผมคุณพ่อนพดลดวงพรครับขอเสียงปรบมือสวยๆให้คุณพ่อจักบาทนะครับผม พ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำครับ คุณแม่อรวรรณพรหมทองครับผม นะครับผม ต่อด้วยคุณพ่อทองใสทับถนนครับ นะครับและก็คุณต้อมน้อยครับผมคุณต้อมน้อยสังเงินครับผม และอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำครับผมขอเสียงปรบมือสดๆหน่อยนะครับ และน้องเต้าครับผมน้องเต้าจิราพรสายรัตน์ครับผม และผมครับเต๋าผู้ศิลป์ศิลปินลูกหลานจากเมืองอุบลราชธานีครับ
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าห้องมวนมวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
โอยาตินคำแอทุกคนแลเขียวตระการไว้ทุยเสร็จจากงานเล็มยาอ่อนตามคันนา ทุ่งแกงของโต
บ่เกรงใจคนเลย
ตื่นเช้าตรู่รีบออกมาเร่งรู้ไปทุ่งนารีบนำฟ้าข้าวนำโบ อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่ดังดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
คอยกันไทยคือกัน
ร้องตามได้ครับร้องตามได้ครับอีสานบ้านเราครับไม่มีใครที่ร้องไม่ได้ ไม่มีใครที่รำไม่ได้ ขอบคุณครับ
ลองหลังเตาผักเม็ดผักกระเดาผักกระโดดและผักเก ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมาเพียงพอกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้อยเหมือนน้องแห่งเดือดร้ายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าได้ไป นับวันจะทำไรบ่าวสาวไหลเข้า เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุ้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 งแน่แน่ลุงลุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนแล้ว มาเด้อมาเด้อ